ถอดรหัส Trading in the Zone ห้า ความจริงที่จะปลดล็อกการเทรดของคุณไปตลอดกาล สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับสู่ PIP Talk Book Club ในตอนที่แล้ว Market Wizard ได้บอกเราว่า Mindset คือสิ่งที่แยกเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จออกจากคนทั่วไป แต่คำถามคือ แล้วเราจะสร้าง Mindset แบบนั้นขึ้นมาได้อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เทรดเดอร์มืออาชีพทุกคนต้องเคยอ่าน Trading in the Zone โดย Mark Douglas ครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนให้คุณอ่านกราฟ แต่จะสอนให้คุณอ่านใจของตัวเอง และมอบพิมพ์เขียวในการสร้างสภาวะจิตใจที่เรียกว่า The Zone ที่ซึ่งความกลัวและความลังเลไม่สามารถทำอะไรคุณได้อีกต่อไป รากเหง้าของความเจ็บปวด ทำไมเราถึงขาดทุนซ้ำๆ มาร์ค ดักลาสเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดครับ นั่นคือสมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อการเทรด ในชีวิตจริง เราเรียนรู้ว่าเหตุการณ์หนึ่งจะนำไปสู่ผลลัพธ์หนึ่ง แต่ในตลาดอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ setup ที่สวยที่สุดอาจจะแพ้ และ setup ที่ดูแย่อาจจะชนะ ความไม่แน่นอนนี้เองที่สร้างความเจ็บปวดทางอารมณ์ให้เราครับ มันทำให้เรากลัวที่จะเข้าเทรด โกรธที่ตลาดไม่เป็นอย่างที่คิด และเสียดายโอกาสที่พลาดไป มาร์ค ดักลาสบอกว่า ทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้ คือการยอมรับความจริงเกี่ยวกับธรรมชาติของตลาดให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์บัญญัติ ห้า ประการ สู่สภาวะ in the zone และนี่คือ ห้า ความจริงพื้นฐาน The Five Fundamental Truth ที่มาร์ค ดักลาสบอกว่า ถ้าคุณยอมรับมันได้อย่างสุดหัวใจ คุณจะเข้าสู่สภาวะ in the zone ได้ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ Anything can happen ความหมายคือ ต่อให้คุณมีsetup ที่ตรงตามตำราทุกข้อ มันก็มีโอกาสแพ้ได้เสมอ ดังนั้น stop loss ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจที่จำเป็นในโลกที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเพื่อทำเงิน You don't need to know what is going to happen next to make money. ความหมายคือ เลิกพยายามทำนายตลาดได้แล้วครับ หน้าที่ของคุณไม่ใช่การหยั่งรู้อนาคต แต่เป็นการมองหาสัญญาณที่มีความได้เปรียบทางสถิติ หรือ the edge และลงมือทำตามสัญญาณนั้นก็พอ ผลลัพธ์ของแต่ละเทรดมีการกระจายตัวแบบสุ่ม There is the random distribution between wins and losses. ความหมายคือ ต่อให้กลยุทธ์ของคุณมีwin rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คุณก็อาจจะเจอช่วงที่แพ้ ห้าถึงหก ครั้งติดต่อกันได้ และคุณไม่มีทางรู้ว่าเทรดครั้งไหนจะแพ้หรือจะชนะ มันคือการยอมรับความสุ่มในระยะสั้น เพื่อรอให้ความน่าจะเป็นของคุณทำงานในระยะยาว Edge คือความน่าจะเป็นที่สูงกว่า ไม่ใช่การการันตี An edge is nothing more than an indication of a higher probability. ความหมายคือ edge ของคุณแค่บอกว่ามีโอกาสที่สิ่งหนึ่งจะเกิดขึ้นมากกว่าอีกสิ่งหนึ่งเท่านั้น มันไม่ใช่ลูกแก้ววิเศษ หน้าที่ของคุณคือการเทรดตาม edge นั้นไปเรื่อยๆ โดยไม่หวั่นไหวกับผลลัพธ์ในแต่ละครั้ง ทุกๆช่วงเวลาในตลาดมีเอกลักษณ์ของตัวเอง Every moment in the market is unique. ความหมายคือ อย่าปล่อยให้ผลลัพธ์จากเทรดที่แล้วมามีผลกับเทรดครั้งนี้ การแพ้ในเทรดที่แล้วไม่ได้แปลว่าเทรดครั้งนี้จะแพ้ และการชนะในเทรดที่แล้วก็ไม่ได้แปลว่าเทรดครั้งนี้จะชนะ จงโฟกัสอยู่กับปัจจุบันเท่านั้น แล้วสภาวะ in the zone คืออะไร เมื่อคุณยอมรับ ห้า ความจริงนี้อย่างหมดจดแล้ว คุณจะเข้าสู่สภาวะ in the zone ครับ มันคือสภาวะจิตใจที่ไร้ซึ่งความกังวล carefree state of mind คุณจะสามารถมองเห็นโอกาสและลงมือทำตามแผนได้อย่างไม่ลังเล ไม่กลัว และไม่เสียใจ เพราะคุณรู้ดีว่าผลลัพธ์ของเทรดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเกมที่ใหญ่กว่า และคุณเชื่อมั่นใน edge ของคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะนำไปฝึกฝนได้อย่างไร ยึดมั่นใน Trading Plan Trading Plan คือนิยาม edge ของคุณที่จับต้องได้ Backtest จนมั่นใจ การทำ Backtest คือกระบวนการพิสูจน์ edge ของคุณด้วยข้อมูล จนเกิดเป็นความเชื่อมั่นที่แท้จริง ใช้ Journal สอบใจ ใช้ Trading Journal บันทึกว่าในแต่ละเทรดคุณทำตาม ห้า ความจริงนี้ได้หรือไม่ คุณโกรธไหมเมื่อแพ้ คุณลังเลไหมที่จะเข้าเทรด สร้างมันตา เขียน ห้า ความจริงนี้แปะไว้หน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วอ่านมันทุกเช้าก่อนเริ่มเทรด Trading in the Zone ไม่ได้ให้กลยุทธ์ใหม่ แต่ให้กรอบความคิดใหม่ที่จะทำให้ทุกกลยุทธ์ที่คุณมีอยู่ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ มันสอนว่ากุญแจสู่ความสม่ำเสมอไม่ได้อยู่ในตลาด แต่อยู่ในใจของเราเองครับสำหรับ Pip Talk Book Club ใน อี พี หน้า เราจะเปลี่ยนบรรยากาศจากการอ่านปรัชญามาฟังเรื่องเล่าที่เต็มไปด้วยบทเรียนอันล้ำค่า เราจะย้อนเวลาไปติดตามชีวิตของนักเก็งกำไรที่ยิ่งใหญ่และโด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ เจสซี่ ลิเวอร์มูร์ผ่านหนังสือ Reminiscence of a Stock Operator ครับ แล้วเจอกันครับ